สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมพี่ต่ายมาแววนะครับผม วันนี้มาเจอกับผมในเกม Battleground royale นะครับ มาฮะ ลุยกันเลยดีกว่าเนาะ มาฮะ วันนี้มากับ ทุน 500 นะฮะ bet 5 บาทนะฮะ กับสูตรกดมือ 5 ครั้ง auto 50 1 ครั้ง แล้วก็ auto 80 1 ครั้งนะครับผม มาฮะ เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เออ เอาเลยเหรอ มาแล้ว อือหือ เอ้ย เปิดหัวสวยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาฮะ auto เลย เอ้ย เทอร์โบเลยดีกว่า 50 นะครับผม มาไม่หนอ มาไม่หนอ สวยฮะ ยังไง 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 มาไม่หนอ มาไม่หนอ สวยฮะ มาแล้ว ไหลเลย ไหลเลย มา ไหลอีก ย่า มาแล้วเว้ย มาอีกเปล่า ยังไง ยังไง สั่นอยู่นั่นแหละ โอ้โห สั่นนานจัง สั่นนานจัง เฮ้ย ทำไมมันนิ่งจังอะ เน็ตอีกแล้วมั้งเนี่ย กูว่า โอ้โห โอ้ สวย สวยจัด นิ่งอีกแล้ว โอ้โห นิ่งยาวเลยทีนี้ นิ่งยาวเลยนะครับ มาแล้ว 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 มาอีกเปล่าโอ้ยโอ้โห เครื่องบิน เครื่องบินไม่ขึ้นเลยเลย เอาละ ไม่ค้างก็หมุนนานอีกแล้ว หัวจะปวด โอเค ยังไงเอ่ย เอาดิเอาดิขอแตกหน่อยเถอะไม่ได้เที่ยวบินเฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยมาแล้ว มาอีกเปล่า เอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว แต่ก็นั่งนิ่งอยู่ดีนะฮะ ไม่ได้บินฟรีเลย เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหไม่มา ไม่มาเลยจ้า เอาอีกแล้ว นิ่งอีกแล้ว ไม่แตกหนักๆสักที ยังไงยังไงยังไง ไม่มาเลยว่ะ นิ่งกิ๊บมา80เลยฮะ ดูกันยาวๆเลย ยังไงจ๊ะ <coughs> สวยเปล่าสวยเปล่า มาเปล่าขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ โอ้โห ใจร้ายมากโอ้โหมาหาเลยตอนนี้ เอาลุ้นแตกนอกก็ได้เอา มาแล้วมาไหลอีก ไหลเปล่า สวย สวยฮะโอ้ยแต่งแผง มาแล้วมาแล้วมาอีกทีโอ้โห มาอีกแล้วนะฮะ ยังไงโอ้โห ทั้งแผงมาอีกเปล่า มาเลยโอ้โหคูณ 9แล้วเว้ย โอเคสวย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 โอ้โหแตกนอก458นะฮะ โอเค ยังไงเอ่ย โอ้โหค้างอีกแล้ว โอ้โหค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว ยังไงจ๊ะ โอเค มาอีกเปล่าโอ้โหมาอยู่มาอยู่ เฮ้ย นูมา โอ้โห มาแล้วไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วโอ้ยยา เอาดีเอาดี เฮ้ย ขอสักรอบเถอะ ขอสักรอบเถอะ กูท้อแล้วมาทีหลังเนี้ย ไอ้ท้อเหลือเกิน ยังไงฮะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นิ่งจัด ยังไงจ๊ะ โอ้โห มาอีกเปล่า โอเค ยังไงเอ่ย นี่อีกแล้ว โอ้โห นิ่งเลย <coughs> ไม่ได้ฟรีไม่ได้หมุนฟรีสักรอบ ออโต้ไปเป็นร้อยแล้วนะเนี่ย วันไหนจะแตกก็แตกเข้าข้อจัดๆวันไหนนิ่งก็นิ่งนะแต่ก็ไม่เสียนะฮะก็ยังไม่เสียเหมือนเดิม เอ้ยมาเปล่า ยังไงยังไง โอ้โห นิ่งครับผม นิ่งแล้วแต่ก็ไม่เสียนะฮะ เท่าทุนเลยกำไร 77 บาท กำไร 77 บาทนะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ มาวันนี้มากับสูตร กดมือ 5 ครั้ง ออโต้ 51 ครั้ง กดมือ 5 ครั้ง แล้วก็ออโต้ 80 อีก 1 ครั้งฮะ ไม่แตกนะฮะสำหรับผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ผมมีสามช่องทางการติดต่อนะฮะคือพี่ต่ายมาแววแล้วก็ช่องนี้จะเป็นพี่ต่ายมาแวว V3 นะฮะแล้วก็อีกช่องก็จะเป็นพี่ต่ายมาแวว V2 นะฮะตอนนี้ผมทำคอนเทนต์สูตรเดียวกันนะฮะสูตรเดียวกันแต่คนละเกมนะฮะ V2 จะเป็น Fortune OX นะครับ ฝากเข้าไปดูได้นะฮะถ้าสำหรับใครดูคลิปนี้ลองเข้าไปดูที่พี่ต่ายมาแวว V2 ดูนะครับผม สำหรับ พี่ต่ายมาแวว V2 ผมใช้สูตรนี้เหมือนกันนะแต่ของพี่วัวแตกนะฮะ ของพี่วัวแตกนะฮะแต่บางวันผมใช้อันนี้แตกแล้วพี่วัวไม่แตกก็มีนะฮะหรือว่าแตกหนักทั้งคู่ก็มีนะฮะยังไงก็ฝากเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ